สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 26 มกราคม 2567 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 38 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ 38 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่ 38 จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ปู่ครับ เอา เอฟซีเพิ่นฝากปัจจัยมาทำบุญนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็นำมาถวายปู่นะครับท่านผู้ชม สาธุบุญนำเนาะปู่เนาะ ครับผม
เนี่ย 82 นั่นได้
ครับ
ตัวเดียว
ตัวไหนปู่
บน 82
82 เลยบ่ปู่
82
เอานี่ของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา 61 16 <laughs> อันนี้งวดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะ ของปู่เน้นนะปู่เนาะ 15 16 ปู่ว่าเน้นสองตัวนี้ มา 61 เอา งวดนี้ 82 บ่ปู่
82 บนนั่นบนนะ
เอาปู่ให้เด่น 8 ดิปู่
เด่น 8 82 บน
82 บ่ปู่บัดนี้ เอาเมื่อกี้ สูตรนี้คือ 79
79 นั่นปู่ สูตรหนึ่งได้ 97
ครับ
ปู่ได้ 97 ให้ประหัต
เออ อันนี้
งวดนี้
82
82 งวด
ตัวเดียวเลยบ่ปู่ บน
82 83 นี่แหละ
82 83
บนเท่านั้นแหละ
บนเท่านี้
มีล่างนี่เด้ ล่างนะ
ครับผม
หลักสิบล่างบ่ผิดหรอกนี่ สองสูตรนี่
ครับ
ชนกันที่ 7 กับ 9
7 กับ 9
หลักสิบ
ครับ
7 กับ 9
หลักสิบล่างบ่ปู่
แม่นละนี่ ผิดจะเคลียร์หรอกนะ
บ่ผิดจะเคลียร์
บ่ผิดหรอกนะ
หลักสิบ 7 กับ 9 ชนกัน 7 กับ 9
7 กับ 9 เด่น 9
ล่าง ครับผม
โอ้ย เด่น 9
เด่น 9 เลยบ่ปู่
90 95 เท่านั้นพอ
90 95
พอ เด่นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
95 ตัวเน้นมัน
95 ตัวเน้น
แม่น
หลัก 7 เด้อปู่
7 กับ 72 75 เท่านั้น
72 75
โอ้ แม่นละ 70 75 คือเก่าน่ะ
70 นำบ่ปู่
เออ 70 75
ครับ
หลักร้อยมันก็ 185
หลักร้อย 185 ครับผม เอาบ่เป็น 7 กับ 8 บ่ปู่
7 กับ 8 แล้วสูตรหนึ่งมา 7
สูตรหนึ่งมา 7 7 กับ 8
7 กับ 8 เท่านั้น
เอาสูตรใดปู่ เอา 815 หรือ 7 กับ 8
นี่แล้วตัวนี้ก็มันกับ 780 เนาะ
ครับ
7 กับ 8 7 กับ 8 สองตัวเนี่ย
เอา 7 กับ 8 เออ แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งมี 8 มี 1 มี 5
แม่น
ครับ แต่ว่าเอา 7 กับ 8 มีสามตัวบ่ปู่ มักสามตัวบ่
สามตัวก็
ครับ
7กับ8นี่ฮะ82 ปูมา82ตัวเดียวดิ
มัก82บ่ปู
มันมาตรงคน
ปู อันนี้ชุดที่ปูให้ผมนะครับที่ให้ตองวด วิ่ง8เอา8ตัวเลขปูป่ะนี่82บ่ปู
82นะ82มีนี่แหละช่วงนี้แหละ
ครับหลัก8ซื้อบ่ได้เลยปู <laughs> ปู
<laughs> ต้องว่า
ปู วงนี่เลยบ่ 82เลยบ่
โอ้82เนี่ยตัวมักให้กว่าหมู่
มักแห้งปูว่า สามตัวจับตัวได้ใส่ปู
สามตัว782 882นี่แหละ
882 782ปูว่าท่านผู้ชม นะครับ
อยู่นี่แหละบ่เกินไปนี่หรอกอยู่นี่80 81อยู่นี่ ซื้อรถอยู่นี่
ล่างมีตัวใด990พอบ่ปู
90นะ
90 70นำ
9 90 95
เน้นคือ95 บ่ปู
เท่านี้ 95ตัวเดียว
เน้น95ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ7กับ9อยู่หลัก10บ่ปู
หลักสิบไป แต่บ่มีมันก็บ่ถือเลขเลย
ครับ
ตัดปีบัดปีเลยเนี่ยเด้อสูตรที่7กับ9นี่
ครับผม
ส่วนกัน7กับ9
ครับ
นี่บ่ทันปีจะเทียบปีนี่ในปีนี้นี่
ครับผม ครับ
2 2 7 9หลักสิบมัน
ครับผม
มาชน7กับ9
ชน7กับ9
เอา นี่ตั้งหลักร้อยไว้นี่ผู้สิบอก
ครับผม
หลักร้อยตั้งไว้
ครับ
โหดลงมาฮอด7นี่9 8บ่เอา7 บ้านนี้ก็นับต่อมานี่901เท่านี้
ครับ ครับผม
เบิดปีนี่ก็ได้นี่
ครับผม
หลักร้อยตั้งไว้
หลักร้อยตั้งไว้
นี่
9 นะครับ
9 8 บ่ออกมาเอา7รถ
เมา7
เห็นบ่หาก่อนเห็นบ่
ครับผม
นี่คือกันนะหลักร้อยนี่
หลักร้อย5
นี่5 6นี่ลงมาตัวมานี่
ครับ
5 4 3มาเอา 3บ้านนี้ก็5
ครับ
6 7ไป
ครับ
5 6 7นี่สิเบิดปีอันนี้ก็ได้
อันนี้มันได้ออกหาบ่ปู
ออกหานี่
5 4 4 5ตัวใดกับปู
นี่เด้มันออก6นี่เด้6 1นี่เด้ล่างเด้นี่
อ๋อออก 61ออกล่าง
นี่
อ๋อนี่สูตรล่าง
สูตรล่างนี่หลักสิบล่าง
เอาหลักร้อย หลักร้อยตั้งเนาะปูเนาะ
นั่นหลักร้อยตั้งหมดลงมาหอด
หาและสี่บ่เอาเอาเป็น3
3บ่ 3บ้านนี้ก็5 6 7นี่คืออะไรนี่
5 6 7 โอ้อันนี้หลักร้อย
9 นี่
9
8บ่ออกมา7นี่
ครับผม
บ้านนี้ก็901เฮ็ดเบิ่งคันบ่เสียปู
ปูมัน
เบิด
จะบ่เป็นศูนย์บ่ปู
<laughs> จะสิมาไปสิบักตะปูเก้านี่แหละมันมาชนตัวนี้นี่อันนี้บัดปีบัดปีเกียน
ปูมาเก้า ครับผม
ชน7กับ9เอา9ตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
สูตรหนึ่งได้5นี่สูตรนี้ก็ได้9อีกก็บ่ผิดอีก
หลักสิบ ครับ
2ตัวนี่ก็8กับ1
ครับ
9กับ2
ครับปู
2บ่ต้องเอา
ครับ
คือ1กับ1เป็น2มันบ่มี2หลักสิบ
ครับ
เอาไปเป็นหลักหน่วยไผมัก
เอาสองเป็นหลักหน่วย
นั่นแหละไผมักว่านี่
ครับปู
มาตัวนึงนี่
ครับผม
นี่ว่านี่ 8กับ1ออก 61 9กับ2เห็นบ่มัน
ครับ อืม
9กับ2มันก็ออก 8เห็นบ่นี่5กับ8ออกน้ำกัน
ครับปู ครับ
1กับ4ก็ออกน้ำกัน
ครับ9 กับ 2
5 9 4 9 4 ออกน้ำกัน
ออกน้ำกันได้แม่นบ่ค่ะปู
ถามมานำกันกะ
นี่ 1 4 1 4 9 2
ครับ อื ม ถามมานำกันคือ92นะปูเนาะ
นั่นแหละ
ปูจับจะมี90 92 95ด้วยพี่น้อง 70 72 75
ปู ยังให้เอานี่ละสูตรนี่
ครับเอาสูตรนี้
บัดปีนี่บัดทับเพียงเทียนนี่สามตัวนี่2
ครับผม
7 9
หลักสิบล่างบ่ปู
ส่วนกันที่7กับ9แม่นล่ะ
หลักสิบล่าง
ถ้าบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีกนี่
ครับปู
เห็นบ่
อืม ครับ
เห็นบ่ปูว่ามันออกนำกันที่มันต้องอยู่นี่แม่นบ้านคู่ต้อง6116เป็นปูออกฉันบอกว่า6เห็นบ่
ครับ แมนปู
นั่นเห็นบ่นี่
ปูเลยว่าล่าง16
6ตัวเดียว
เนี่ยใช่ละไปเก้านี่นี่ปู
6 นั่นแหละ
นี่
นี่
นี่ปูเลยว่าหนึ่ง
นี่สูตรนี่ นี่ปูว่ามันสิออกนำกันต้อง16
ครับ ครับ
นี่งวดนี่
งวดนี้
คันบ่มีอยู่นี่หลักทิพย์นี่บ่ถือ
279นี่เนาะปูเนาะแต่ว่า2นี่ตัดไป
นั่นล่ะ ลองเอาทิ้งไปคัดไปไผมาเก่าใส่หลักหน่วย
ใส่หลักหน่วย
คือมันออก6 1 4 1กับ1เป็น2มันบ่มี2 เห็นบ่หาก่อนมันออก9
ครับ
9กับ9เป็น18มันบ่มี8มันออก6 1 เห็นบ่
ครับปู
นี่5 5กับ5เป็น10 0เนี่ยมันก็ออก8 9เนี่ยมันยังบ่ผิด
ครับผม
ค่ะ
โอ้
สูตรปู
นี่ที่แท้
นะครับ
นี่ก็ถือดีนี่
ครับ
สองตัวมาตัว
ครับ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่มันออกมานี่นี่6 7นั่นมา6เห็นบ่
ครับ ครับปู
นี่คือกัน9 1 9 2 เห็นบ่นี่9 2มา 9 2 9 1มันออก9
มา12 ครับ มา 92 ครับผม
1 เห็นบ่นี่3
ครับ
6หัวมันออก 4 6 นี่
ออก 46 ครับ
มาเก่าเนี่ย
มาเก่าแน่นอนนะปูเนาะ
ค่ะปู
เก้านี่ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ปูให้ล้านเปอร์เซ็นต์หมด
ล้าน
ล่างบ่
ว่าไป
เปอร์เซ็นต์
ค่ะปู
นี่
สูตรหลายแห่งนี่
นะครับอันนี้เห็นบ่ธรรมชมไหลมานะครับเนาะ
6
หลายเด้อ
9ล่างนะคะคุณผู้ชม
6 กับ9มา9 1 1
นี่เห็นบ่ นี่สองตัวนี่มาปีตัวมันออก
ครับ
นี่เห็นบ่
ครับปู อันนี้
9นี่เห็นบ่
8มาหา8
นั่นแล้วนี่ก็8กับ9นี่
ครับ 8กับ9
นี่ล่ะปูบ่ถือมันออกนำกัน8 9ออกนำกันซ้ำปูใส่8
เอา
7 8 9
สูตรนี่อันนี้ได้9กับ2
9กับ2
เหลือ9เล่มมาปู
ส่วนเก้าเด้อนี่เด้อ
ครับ มันชนกับสูตรนี้พร้อม2
เบิ่งคัก
7 9ก็ชน 9
นี่สูตรนี่เบิดปีได้บ่ทันผิดจักงวดนี่
9กับ0นี่ก็ชนกันที่9พี่น้อง ตาสูตรนี่เขามา
เบิดปีบ่ทันผิดจักเที่ยเท่าเดี๋ยวนี้นี่เบิดปี้
3 ตัวนี้ โอ ล่างเขามาสู่งวดมาปู
ทุกงวดเลยทุกงวดหน้าที่สองเลยหน้าที่สองเลย
อันนี้คือ ปู 861มา 67
นั่น นั่นแล้ว
279มา 91
บ่ผิดจักเที่ยนี่สูตรนี่
491มา46
นั่นแล้ว
946มา66
นั่นแล้ว
491มา44
นั่นแล้ว
3613มา63มาสองตัวได้ตัวเดียวปู
นั่นแล้ว <laughs> มันมานำกันก็มา
4 491มา14 279มา91
นั่นแล้ว
835มา85โอ้มาสองตัว
ว้ายมา
168มา89
นี่สูตรนี่เบิดปีบ่ทันผิดจักเที่ย
613มา61มานำกันเนาะปูเนาะที่ปูให้ 16เนาะ
นั่นแล้วนี่แหละปูมัน16มันปูต้องออกกันนี่มันบ่แปลก
เอา งวดนี้ล่าง279
ปูเอาเก่าตัวเดียวได้มักไปมักเก่านั่น
92 97ดิปู
ลักที่แพ้อยู่นี่
ครับผมหลักสิบ
ลักที่แพ้ได้นี่ได้คันบ่มีอยู่นี่บ่ถึกเลข
ครับผม <laughs> เอาปูบอกแล้วท่านผู้ชม ชุดบนนี่วิ่ง8นะปูเนาะ
นั่นแหละแปด
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบนวิ่ง8 80 81 83เน้นที่สุดคือ82มาปู
นั่นเลยแปดตรงนี้
หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยปูมี2สูตรนะครับเนาะ
มันมานำกันอยู่เด้อนี่เด้อ
ครับ
คนละสูตรเด้อยังมานำกันนี่เด้อ
ครับปู
นี่สูตรเห็นบ่ นี่สี่สูตรนี้ได้สี่ตัวนี้ได้หก
ครับผม
มันก็ออก4 6สูตรนี้ได้5สูตรนี้ได้ 1ออก5
ครับ ครับ
1สูตรนี้ได้9สูตรนี้ได้ 0ออก9 0สูตรนี้ได้9สูตรนี้ได้7มันก็ออก9 7สูตรนี้ได้5สูตรนี้ได้7ออก5
ครับ ครับ ครับ
7สูตรนี้ได้4สูตรนี้ได้4ออก4 4สูตรนี้ได้7สูตรนี้ได้9ออก7 9สูตรนี้ได้8สูตรนี้ได้2
ครับ ครับผม ครับ
ออก82บ่ค่ะปู่
ออก 8 2
82 เอานะครับหลักร้อยของปูมี2สูตรด้วยพี่น้องอีกสูตรหนึ่ง8
<laughs>
1 5
โอ้ยาวเด้อนี่เด้อหลักร้อยสามตัวนี่เด้อ
หลักร้อยนะครับ
8 1 5นี่ยาวเด้อ
อันนี้สูตร
หลักร้อย
2นะครับหลักร้อยสูตร2นะครับ
พี่ดอก
หลักร้อยได้พี่น้องเด้อหลักร้อยปูมีสูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งนะครับ
ไผสิมักอันนี้ก็นั่นเด้อมันบ่เข้ากันเด้อ
ครับปู
ตัวนี้73 71เด้อนี่
ครับ
อันนี้มานี่เด้บ้างอันนี้นี่สี่สูตรพุ่นนี่
ครับ
1 2 3 5สูตรพุ่นนี่เห็นบ่ว่าหันนี่มันบอก9นี่7
ครับ
9นี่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 สูตรนี่งวดนี่3ไปที่ 3 7ไปที่มัก3
ครับ อันนี้ 3 3 3 7 1
7 7 3ก็ได้7 1 1 7ก็ได้นี่สูตรนี่เด้อ
ครับ
นี่นี่นี่
ครับปู
มาแท้เด้อนี่ก็
ครับ อันนี้บนหรือล่างปู
บนนี่
โอ้บน
นี่เด้ว่าหันนี่มันบอกนี่มีเก้ามีเจ็ดมีหยังนี่นี่เห็นบ่นี่คืออะไรนี่5
ครับผม
0นี่
เขียนให้ FC เพิ่นนำบ่ปู
ฮะ
เดี๋ยวเอาแค่นี้
ฮอปูมักเอาฮอ8เนี่ย8นี่ก็ถือดีสุด
เอา8นี่เราปู ครับ
ตัวนี้มันถือเป็นมันเป็น3 7 7 3
ครับผมเอา73เลยพี่น้องถามมา7คือ
มา7 3เด้อ
73ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
บนเด้อนี่เด้อ มันมา7เป็น7 3 7 3 7 1 3
73 71 เนาะปูเนาะ ท่านผู้ชม ถ้ามา 7 คือ 73 71 นะพี่น้องเด้อ
นี่คันตัวเดียวกันอีกเด้อ นี่เด้อ
ครับ
คันตัวเดียว เห็นบ่ นี่ นี่ นี่ตัวเดียวเด้อ
ครับ
นี่ ตัวเดียว นี่ล่างเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
ครับ
ตัวเดียว ตัวเดียว นี่แหละ นี่ ก็ปูถึงมั่นใจกะ 95 นี่
อันนี้ได้ห้า โอ้
ห้าตัวเดียว นี่ห้าก้อนหนึ่งตัวเดียว เห็นบ่
ครับ
นี่ห้าก้อนกับแปด เห็นบ่
ครับปู
นี่ห้าก้อนกับห้า
ครับ
นี่กับเก้า นี่กับสี่ นี่กับสาม
อันนี้ห้าจับใส่เก้าเลยเนาะปูเนาะ
นี่ ล่างนี่ 95 ตัวเด่น
ครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ บนถ้า 8 ไม่มา แต่ว่าปูเน้นให้เม็ด ให้วงกลมตัวเดียว 82 ถ้า 8 ไม่มาเป็น 7 73 71 นะพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้า 8 คือ 80 81 82 83 นี่ปูว่าสูตรนี้กันไว้ ตัวรองนะครับ เอา
นี่เห็นบ่นี่ปูเห็นบ่มาออกมานี่เด่น
ครับ
อย่างไว้อย่างไว้
ท่านผู้ชม นี่ครับ ปูเน้นให้บนคือ 82 ครับ แต่ว่าถ้า 8 บ่มาคือ 7 73 71 ล่างนะครับ ปูว่าถ้าบ่ติด 7 กับ 9 บ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 72 75 92 95 90 70 นะครับ เน้นคู่เดียวคือ 95 7 กับ 9 มาหลัก 10 นะครับ ถ้าสูตรล่างปูมี 2 มี 7 มี 9 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ปูวงให้บนตัวเดียว ล่างเม็ดเดียว ถ้า 8 ไม่มาให้กัน 73 กับ 71
นี่ก็มักนี่มาสามตัว
ครับปู
บนด้วยนี่
ครับ เอาก็ชนกันสามนี่ปู
นั่นแหละ
ชน 83 ชน 73
นี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
ครับ
นี่ปูมักนี่
เอา
ปูมักนี่เด้อ 782
ครับปู
อยู่ในนี่เด้อ
782 ที่ปูให้นะปูเนาะ ท่านผู้ชม
มาสามตัวเด้อ
ครับ เอาชุดสามตัว
ใครจะมัก 80 83
หลักร้อยนะครับ
81 82
หลักร้อยสูตรหนึ่ง 7 กับ 8 อีกสูตรหนึ่ง 8 1 5 ปูจับให้ 782 882 ท่านผู้ชมนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ